ดวงชะตาสมพงษ์กับบอย ปกรณ์ เปิดกู่มรดกน้องวันใหม่ พี่ชายทั้ง 3 ยอมยก 10 ล้านให้ แม้ไม่ใช่น้องสาวแท้ๆ กลายเป็นเจ้าหญิงน้อยของวงการบันเทิงไปแล้ว สำหรับน้องวันใหม่ ฉัตรบริรักษ์ เพราะตอนนี้เสน่ห์ความน่ารักมัดใจทั้งคนในและคนนอกวงการทั่วประเทศ ชนิดที่ไม่มีใครไม่รู้จัก เผลอๆคุณโหม่ย ดูจากคิวชุกล้ำหน้าพี่ชายหนวดงาม เฮียบอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ด้วยซ้ำ ความฮอตของน้องวันใหม่มาจากความน่ารัก และเป็นเด็กอารมณ์ดี ซึ่งไม่เพียงแต่คนทั่วไปที่สะกิดใจในความน่าเอ็นดูเท่านั้น เจ้าของสินค้าไม่ว่าจะเป็นโฆษณาไส้กรอก CP CP Easy Snack True Online MK Suki แชมพูเคีย รวมถึงเจ้าของงานอีเวนต์ ต่างก็หลงเสน่ห์สาวน้อยแก้มใสทั่วหน้า ต่างแสดงความจำนงจองตัวอยากให้ไปร่วมสร้างสีสันให้กับสินค้า รวมถึงเป็นแม่เหล็กให้กับงานอีเวนต์ ทั้งในและต่างประเทศ ชนิดคิวแน่นเอียด ความฮอตนับวันยิ่งทวีคูณ ทำท่าจะเบียดเฮียบอย เฮียหน่อง เฮียพัดตกขอบ เพราะโฆษณาบางตัวทั้ง 3 เฮียก็พลอยได้รับอานิสงส์จากน้องโหมยด้วย ข้อแม้ หากอยากได้น้องสาวคนเล็กของบ้านฉัตรบริรักษ์ไปทำหน้าที่ชูรสให้กับสินค้าในฐานะพรีเซนเตอร์ ก็ต้องยกทัพ3เฮียไปร่วมด้วย ซึ่งทั้ง3เฮียก็ไม่ขัดกับการรับงานแบบเหมายกแพ็ค เพราะการทำงานแต่ละครั้ง ค่าเหนื่อยก็มักจะใส่เข้าบัญชีเพื่อสนับสนุนเงินออม ให้กับน้องสาวตัวน้อยแทบทุกงาน ไม่เว้นแม้แต่งานที่บรรดาเฮียเฮียสุดหล่อของบ้านรับมา ค่าเหนื่อยส่วนหนึ่งของทุกคน ก็จะแบ่งสรรปันส่วนใส่บัญชีไว้ให้น้องสาวตัวน้อยเช่นกัน ซึ่งขณะนี้แววว่าตัวเลขในบัญชีของนางฟ้าตัวน้อยบ้านฉัตรบริรักษ์ มีทุนค่านมที่ทั้งพี่ๆและคุณแม่ตั้งใจเก็บไว้ให้เฉียดหลัก10 ล้านเลยทีเดียว เรียกว่าการได้พบกันของวันใหม่และเฮียบอย รวมถึงสมาชิกทุกคน บ้านฉัตรบริรักษ์ นอกจากจะช่วยเติมเต็มความรักให้กันและกันแล้ว ดวงยังสมพงษ์ช่วยหนุนกันในเรื่องงานอีกด้วย เรียกว่า double ของความแฮปปี้จริงๆ ยกให้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวตัวอย่างที่น่ารักทั้งบ้านจริงๆค่ะ